ตอนนั้นผมชาร์จแบตไปแล้วผมมา แบบเล่นแถวนี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้ข้างล่าง ไม่มันไม่ใช่งู มันคือตัวอะไรจำชื่อไม่ได้ มันอยู่ตรงนู้นซูมเข้าไปดู นะทุกคนเห็นไหม น่าจะเห็นนะ ว่าในกล้องมันไม่ค่อยเห็น แล้วใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่คือในโอ่ง โอ่งเนี่ยโอ่งเนี่ยผมเล่นตรงนี้ คือผมตอนแรกผมว่าจะรีวิวกาวยักษ์ นะครับ แต่กาวยักษ์มันหาย มันเป็นกาวที่แห้งตัว แห้งตัวแบบเนี้ย แต่มันหายไปได้ไงไม่รู้ โอ๊ย มาสปาร์ต้าหรอกถ้าไม่อยากโดนน้ำไปซะ อันนี้คือ อันนี้ผมซื้อมา นี่ผมไม่ได้ชอบอะไรหรอก คือมันราคาถูก แล้วก็เล็กดี แล้วผมก็ชอบเล่น น้ำ เนี่ยทุกคนมันอยู่ข้างล่างไงทุกคน มันอยู่ข้างล่าง มันคือตัวอะไรผมจำชื่อไม่ได้ มันมายังไง เพื่อน ตอบหน่อยมาไง ตอบหน่อย จบเท่านี้ก่อนนะคะ จะไปชาร์จแบตต่อ